สวัสดีครับมาวันนี้ กลับมาอีกแล้วนะกับการเห็นหน้าเห็นตากันนะเราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันอย่างนี้มา ล่าสุดก็คือคลิปล่าสุดเลย <laughs> โอเควันนี้คือผมจะบอกทุกคนว่าผมไปเจอไอ้อันนี้ คือผมอ่ะ มันน่าจะมีมานานแล้วแหละแต่ผมไม่ได้สังเกตเนาะ ก็เลยเดี๋ยวว่าจะเอามาลอง ก็คือจะเอามาเทียบกับเจ้า ตัวนี้ไอ้ที่มันเป็นมีอยู่แล้วอะไอ้บะหมี่เผ็ดเกาหลีอะตัวนี้ ก็คือ ผมจะใช้ไอ้ซองอันเล็กอันเนี้ย ผมจะใช้ซองอันเล็กอันนี้นะ ปรุงรสชาติของ เจ้านี่มาม่าโอเค ซึ่งทุกคนอยู่แล้วว่ามาม่าโอเคราคามันย่อมเยาวกว่าใช่ไหมมันประมาณ15 บาทไอ้ซองเนี้ยก็15 บาทเหมือนกัน ซึ่งผมเนี่ยคนกินเยอะ แบบกินแป้งเยอะกินเส้นเยอะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าในราคาใกล้กัน ประมาณ40-50 บาทประมาณเนี้ย มันจะได้มาม่าโอเค2ซองแล้วก็ไอ้ซอส ซองเล็กๆที่เนี่ยอันเนี้ยซอสซองเนี้ย ซองหนึ่ง ใช่ไหมมันจะประมาณ45 บาท ซึ่งไอ้ บะหมี่เกาหลีอ่ะ มันประมาณ50นิดๆผมเลยอยากรู้ว่าถ้าเป็นผมที่กินเยอะอ่ะ กินแป้งกินเส้นเยอะเงี้ย ปริมาณหรือรสชาติจะใกล้เคียงกันขนาดไหน เราไปต้มกันเลยดีกว่าฮะ เรียบร้อยครับผม ต้มมาเสร็จแล้ว2ชาม เป็นไง สีสันดูชามแรกก่อน ให้ดูชามนี้ก่อนก็ได้ให้ดูชามนี้ ให้เดา ว่าชามนี้ ของอะไร นี่ชามนี้ ใครกินบ่อยๆน่าจะรู้หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ใครกินบ่อยๆน่าจะรู้นะ ชามนี้ของอะไร โอ้ มันจะแบบออกน้ำตาลน้ำตาลนะชามนี้ ไม่เป็นไรอ่ะช่างมัน ชามนี้ ออกส้มมาเลย ส้มมาเลยอ่ะเนี่ย คีบมาให้ดู เนี่ยส้มมาเลย เรื่องขนาดปริมาณเนาะไม่ต้องพูดอันนี้ซองเดียว ใช่ไหม original ซองเดียวกับอันนี้2ซองที่เป็นมาม่าโอเค บวกกับซอสซัมยังเนี่ย2ซองปริมาณเห็นชัดอยู่แล้วคนชอบกินเส้นอย่างผม ขอเน้นปริมาณนะ <laughs> ไม่เน้นรสชาติ แต่ว่าอ่ะเราจะมาเทียบรสชาติกันให้ดู มาครับผมจะขอเริ่มจาก นี่ตัว original ก่อนแล้วกันนะเนี่ยตัว original เลย ไม่รู้ว่า คือปกติเมื่อก่อนก็กิน มีนะมีคลิปที่กินในนี่อยู่นะ ไป คำโตๆ original เนี่ย ตัว original นะ ก็ พูดได้เลยว่าเรื่องความเผ็ดอะ ยกนิ้วให้ความเผ็ดนะ กับเส้นเขาอร่อย เส้นเขาอร่อยมาก เผ็ดจนแสบเลยอะ ต่อไปมาลอง นี่ สีส้มอะไรเห็นไหม ไม่กล้าคำใหญ่เลยนะแค่นี้แล้วกันนะ แค่นี้กัน ใส่ไอ้ ซอสซัมยังอ่ะ มันมีรสชาติของซอสนะมีรสชาติเลย แต่ว่า มันจะประนีประนอมกว่าด้วยความที่ มันมีไอตัวพริกเผาที่มันเป็นเหมือนของไทยอะไรนะเพราะผมใส่ลงไปด้วยนะมันประนีประนอมกว่ากินง่ายกว่าแล้วกัน มาลองให้ดูแล้วสองรสชาติเอ้ยไม่ใช่สองรสชาติพูดผิด สองแบบ แบบประหยัดงบกับแบบ original เลย ใครชอบแบบไหนก็ไปหาลองแบบนั้นก็ได้นะครับหรือกินแบบไหนก็อยู่ชอบอยากจะลองอีกแบบนึงก็ลองดูได้ ส่วนตัว ผมยกให้อันนี้แล้วกัน ชอบเยอะ <laughs> ชอบปริมาณ ขอเป็นแบบนี้แล้วกันนะ มาเอาตังค์ไปซื้อท็อปปิ้งเพิ่มได้ไง จะใส่ไส้กรอกใส่ปูอัดใส่ชีสใส่อะไรเพิ่มอีกเยอะ ได้เลยได้เยอะเลย ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ